ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาลูกหลานที่รักวันนี้มีโอกาสมาพบก,กันอีกในเรื่องของพระเจ้าในมีราชปรมกษัตริย์ในวันก่อนที่ท่านนักพรษที่เป็นบรหิตท่านรักษาสัต์สัญญาสัจจะสัญญานะ คือสัญญาที่ให้ไว้กับพระราชาว่าบทแล้วต้องมาโปรดกันบ้างท่านก็พยายามทำตนให้ได้อภิญญาสมาบัติเหอเหินดนากาศได้นิรมิตรได้มีตาทิพรู้การล่วงหน้าได้เมื่อรู้นึกถึงสัญญาแล้วก็มาในเมืองพาราณสีออกเที่ยววินบาตไปถึงประตูพระราชวางัง ฝ่ายพระเจ้าพาราณสีได้ทอดพระเนตรเห็นนักพรตบุริหิตก็ทรงจำได้จึงได้นิมนต์ให้เข้าไปในพระราชวางังทรงถวายอาหารแก่นักพรตบุริหิตแล้วก็มีพระดำรัสตรามว่าพระผู้เป็นเจ้าอยู่ที่ไหนขอรับ นักพรตที่เป็นบริหิตก็กลาบทุนว่าอาตมาอยู่บนฝั่งแม่น้ำสีทาซึ่งอยู่ในระหว่างภูเขาทองทั้งคู่หมายความว่ามีภูเขาทองอยู่สองลูกเป็นทองลุ่นๆราชาผู้เป็นพระเจ้าอยู่อะไรนะพระพอภัยราชาจึงตัดถามว่าพราะผู้เป็นเจ้าอยู่รูปเดียวหรือว,ว่าหลายรูป ท่านนักพรตจีนเนกล่าวว่าอาตมาอยู่ด้วยกันจำนวนหมืน่นแหมอยู่เยอะนับเป็นหมื่นหมื่นรูปท่านทั้งหลายเหล่านั้นต่างรุ่นแล้วแต่สาเร็จอภิญญาสมาบัติทางนั้นราชาได้สดับดังนั้นก็น,นึกเลื่อมใสใครจะได้ถวายอาหารและอเป็นด âm บายแกนักพรตเป็นหมื่นหมื่นรูป ยังได้ตรายกน,นักพรตบรหิตว่าข้าพเจ้าใครจะถวายอาหารกับรรดาน,นักพรตทั้งหลายเหล่านั้นขอให้พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้นํานักพรตทั้งหลายเหล่านั้นมาฉันพระตาหารในพระราชวังสำหรับท่านนักพรตผู้เป็นบริหิตที่ได้กราบทูลพระราชายทรงทราบ ว่านักพรตทั้งหลายเหล่านั้นท่านไม่ยินดีในรสของอาหารอาตมาไม่สามารถไม่อาจจะนําท่านมาที่นี่ได้มีหมายความว่านักโบวชนและลูกหลานที่รักคำว่านักพรตก็คือนักโบวถอย่างพระเป็นต้นเขาไม่ติดในรสอาหารรสอาหารจะดีหรือไม่ดีเป็นบริการใดไม่สำคัญเขากินเพื่อ,อยังชีวิตให้ทรงอยู่เท่านั้น ไม่ใช่เลือกไปกินอาหารนอกบ้านไปตามพัตตาคารอยากจะกินโน่นอยากจะกินนี่ถ้าลูกหลานเห็นพระอยากกินโนนอยากกินนี่มีนี่อยากจะกินนั่นอยากมีอย่างนั้นอยากกินใหญ่ก,กินอย่างโนนถ้าไปเจอพระอย่างนี้เข้าละลูกหลานอย่าไหวนะ <c oughs> พระอย่างนั้นไม่ใช่พระเป็นโจรปล้นความดีของพระพุทธศาสนาเป็นผู้ทําลายพศาส,สนาเป็นการไม่สมควร เล่าเรื่องของท่านต่อไปพระราชาจึงตรัสว่าข้าพเจ้ามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะถวายอาหารกับ,บรรดานักพรตทั้งหลายเหล่านั้นก็ผมขอมอบให้พระผู้เป็นเจ้าคิดหาวบ,บายที่จะจัดอาหารถวายกับนักพรตทั้งหลายเหล่านั้นให้โดยจะรับคงคิดไม่ออกเพราะที่นั่นก็อยู่ไกล ทำอย่างไงเนี่ยครับที่ผมจะได้มีโอกาสทำบุญกับนักพทตผู้ทรงความดีอย่างนี้ได้ซึ่งเป็นของหายากอย่างยิ่งท่านนักพทตซึ่งเป็นปรปรปรโรยโิตเก่าทีินทูนทว่าถ้าพระองค์ทรงประสงค์จะบริจาคทายาทานคือต้องการจะถวายทานแกบรรดาน,นักพทตทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็ถ้าทำอย่างนี้จะได้ ขอเชิญพระองค์สเสด็จพระราชดําเนินออกจากพระนครแล้วให้ค้างแรมเปให้ไปนอนค้างแรมคือไปพักอยู่ที่บนฝั่งแม่น้ำชีทาแล้วก็จะได้ทรงโอกาสก็จะได้มีโอกาสถวายทานแก่นักพทธทั้งหลายเหล่านั้นมาถนงว่าต้องไปถึงที่อยู่ไม่ใช่อยู่ๆก็จะเรียกมากินข้าวที่บ้าน เราว่าบรรดานักพนตผู้ทรงปัญญาเนี่ยเขาไม่เมาในรสอาหารเขาไม่เมาในลาบในยศในสันเสริญสุขใครจะมีตําแหน่งเป็นอะไรก็ช่างเขาถือเอาความดีเป็นสําคัญเล่าเรื่องของท่านต่อไปพระราชาไม่ได้สดับดังนั้นก็รับคํารับรองว่าจะทําตามนั้น จึงได้ทรงโปรดให้เตรียมเครื่องทานทั้งหลายถวายทานให้เพียงพอคือนั่งดูว่านักรบน,นักพจกี่หมื่นเราจะถวายทานนักพจนเป็นหมื่นหมื่นลกูกจะใจ่ายของเท่าไหร่เมื่อใจของเสร็จแล้วก็จึงได้เสด็จออกจากพระนครเมืองพาราณสีพร้อมไปด้วยจาตรงกเจาตรงกษนา คำว่าจตรรงเกษนนานิมันที่เสนาสี่เหล่าคือทหารกองทัพเดินเท้าห,ทาหนึ่งกองทัพม้าหนึ่งกองทัพช้างหนึ่งกองทัพรถหนึ่งนเป็นกองทัพสี่ทัพเขาเรียกว่าจัตรรงเกษนายกขบวนไปเป็นการใหญ่เพราะจำเป็นต้องไปมากเพราะการเลี้ยงพระเป็นหมื่นเหมือนรูปนี้งานมันหนักไปกันเต็มที่ ไปถึงชายแดนเมื่อไปถึงชายแดนแล้วท่านบรหิตนักพระบรหิตจึงกราบทูลให้พระราชาสเสด็จเรียบไปตามฝั่งแม่น้ำสีทาแล้วให้ตั้งค่าอยู่ริมฝั่งแม่น้ำสีทาแล้วก็ทูลเตือนพระราชาว่าขอพระองค์จงยาได้ประมาทแล้วก็ทรงแล้วท่านก็เหาะไปสู่สนักของตนยังไปไกล ต้องเหาะไปตอนนั้นไปไม่ถึงพระราชาพากอยู่ตรงนั้นวันรุ่งขึ้นนักพทผู้้บนบริหิกลับมาเฝ้าพระราชาพระราชาได้จัดอาหารถวายแล้วยึงกล่าวว่าวันพรุ่งนี้ขอพระผู้เป็นเจ้าพานักพทษจำนวนหมื่นหมื่นลูปมาฉันที่นี้เถิดเจ้าข่า ั้งนักโพสผู้เป็นบริหิตรับตำรัดจากพระราชาแล้วก็กลับไปรุ่งขึ้นจึงได้แจ้งแก่บ,บรรดานักโพสท,ทั้งหลายเหล่านั้นว่าพระราชาแห่งเมืองพาร,ราณสีทรงมีพระราชประสงค์จะถวายทานแด่พระคุณเจ้าทั้งหลายและก็เวลานี้พระองค์ก็ได้เสด็จมาประทับอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำสีธานีพระองค์ขอยเข้าไปเจ้า นิมนต์พระคุณเจ้าทั้งหลายขอพระคุณเจ้าทั้งหลายจงโปรดประทานสงเคราะห์รับทายทานแกพระราชาเพื่อเป็นการอนุเคราะห์ศรัทธาและสนองศรัทธาพราะองค์เถิดขอรับท่านนักพรตทั้งหมดก็รับคำที่รับคำนนไม่็น,นดีใจไว้จะกินของอร่อยทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเจริญศรัทธาเพราะเห็นว่าพระราชาเป็นคนดี เได้ตั้งใจว่าเมื่อท่านดีเราก็จะส่งเคราะห์ความดีของท่านเมื่อรับคําแล้วก็เหาะมาใกล้ไข่ที่ประทับและน่าคิดนะลูกหลานที่รักนี่แหลคนที่เขาได้พิญญาสมาบัติเขาเรียกพิญญาใหญ่เขาเหาะได้แบบนี้ดำดิ้งก็ได้เดินในน้ําก็ได้ลงไปในน้ําให้เปียกตัวก็ได้แสดงฤทธิ์ได้ทุกอย่างน่าทํานะจ๊ะ เวลานี้เด็กๆเ,เขาทำอภิญญาเล็กคือสามารถถอดกายภายในที่เรียกว่าถอดจิตไปท่องเที่ยวพบต่างๆกันได้เยอะแล้วแล้วก็ยังมีคนละเมอเพ้อฝันว่าสิ่งนี้เป็นของไม่จริงเนี่จะไปเชื่อเขานะลูกหลานที่รักของจริงมันมีอยู่อะไรที่เขาเล่าสู่เราฟังถ้าหากว่าเรายังไม่เห็นแน่นอนก็อย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็อย่าเพิ่งปฏิเสธ ทำตามที่เขาแนะนําว่าเขาบอกว่าทําอย่างนี้ได้ผลอย่างนี้ทําตามแนะนําเหมือนเหมือนกับบรรดาลูกหลานที่รักอยู่กับบิดามารดาและอยู่กับครูบาอาจารย์ท่านแนะนําว่าสิ่งนี้ทําอย่างนี้สิ่งนี้ทำอย่างนี้แล้วมันจะมีผลเป็นอย่างนั้นขอลูกหลานจงอย่าขัดคำสั่งของท่านพยายามทําให้ได้ มันจะลําบากยากแค่ยังไงก็ตามพยายามตาคิดว่าคนอื่นเขาก็มีสิบมีมือละห้านิ้วเหมือนกันเหมือนเราเราก็มีรูปร่างเหมือนเขาในเมื่อเราเป็นคนเขามีความสามารถแบบไหนเราก็ต้องมีความสามารถแบบนั้นจงทําใจว่าขึ้นชื่อว่าความไม่สาําว่าไม่สามารถจะไม่มีในชีวิตของเราในชาตินี้ ถ้าลูกหลานที่รักทุกคนสามารถทำอย่างนี้ได้งานทุกอย่างสำเร็จหมดแม้ว่าจะเหาะเหินแนใการอย่างนักพรตก็สามารถทำได้เป็นนั้นว่านักพร์ทั้งหลายเหล่านั้นรับคำแล้วก็ต่างคนต่างก็เหาะมาประทับที่ค่ายของพระราชาพระราชาก็ทรงดีใจทุงปราโมทนะ ปราโมทมันก็ดีใจอย่างยิ่งที่ได้เห็นบรรดาน,นักพรตทั้งหลายเหล่านั้นมาพร้อมเพียงกันจึงได้เสด็จไปต้อนรับถวายน,นมสัสการแล้วก็รัธนาให้เข้าไปในค่ายหลวงค่ายหลวงหมายถึงว่าเขาทำที่พักใหญ่ๆนะเป็นที่ประทรับของพระราชาเพราะรู้แล้วว่าจะต้องรับนักพรตเป็นหมืนม่นๆคนพระองค์ที่เสด็จไปก็เป็นหมื่นไมนกัน นั่นยึงทำโรงใหญ่ๆใ,ให้คนหลายหลายหมื่นพักกันสบายๆให้นักพรตเข,ข้าไปในไหลวงนักพรตนั่งบนอาสนะที่จัดไว้จึงได้ทรงถวายอาหารด้ปราหนีดด่โดยพระองค์เองทรงเรื่มใสในดียาบิดขมันดานักพรตทั้งหลายเหล่านั้นวันลุงขึ้นก็ทรงจัดถวายอีกเป็นนั้นว่าหมความเปลื่มปีติโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เห็นพระเหาะได้นี่เห็นคนเหาะได้ก็ถือว่าเป็นกรณีพิเศษมันเป็นการยากหลอเกินที่เราได้พบได้เห็นเช่นนั้นเมื่อถวายทานในวันแรกก็ยังไม่พอใจยังปลื้มใจถวายต่อไปเป็นนั้นว่าท่านท้า,สาทวสกะเทวราชคือพระอินตรัสเล่าเรื่องถวายจบแล้ว ยังได้กราบทูลกับพระเจ้าในมิราชว่าพระเจ้ากรุงพาราณสีในครั้งนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยคือกรหม่อมฉันนี่เองหม่อมฉันได้ไหวทางใหญ่ยิ่งใหญ่เพียงนั้นก็ยังไม่สามารถไปเกิดเป็นพรหมได้ก็เกิดแค่เกิดเป็นเทวดาเท่านั้นส่วนบรรดานักพรตที่รับบริจาคทานจากหม่อมฉัน ทุกท่านตายจากความเป็นคนแล้วก็ไปเกิดในพมโลกทั้งสินมม้นที่ม่อมฉันทูลพระองค์มาเพียงนี้ก็เป็นการเพียงพอแล้วดีอย่างว่าการให้ทานกับพรหมจันทร,ร์นั้นมีผลต่างกันคือการประพฤติพรหมจันทร,ร์ประเสริฐกว่าทานหมายความการประพฤติพรหมจรรย์มีผลดีกว่าทานด้วประเสริฐกว่าการให้ทานแน่ แปลว่าทุกอย่างจะทิ้งทานไม่ได้แล้วก็เสริมท้ายว่าข้าแต่พระเจ้าในมีราชถึงแม้ว่าพรหมจันทร,ร์จะประเสริฐกว่าทานแต่ก็ยังแต่ก็อย่าได้ทรงประมาทเลยหมายความอย่าได้ทรงประมาทอย่าละเลยในการให้ทานนี่จำให้ดีนะ ว่าถึงแม้ว่าเราจะประพฤติพรหมจรรย์ก็จงยาละเลยในการให้ทานเพราะทำทั้งสองประการนี้เป็นของคู่กันคือการบริจาคทานการรักษาศีลสองอย่างนี้ต้องทำคู่กันไปเมื่อตัดแล้วก็สเสด็จกลับเทวสถานนี่แต่ถ้าอยาพูดกันไปอย่างง่ายๆในลูกหลานที่รักก็เหมือนกันนักที่รักษาศีลทั้งหลายคือ,อยังพระ พระรัรนเนนที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาจนะ่ถอดตศีลอ,อย่างเดียวไม่มีทานด้วยก็ช่วยตัวเองไม่ได้ขาดเมตตาบรารมีฉะนั้นองค์สมเด็จพระจินสีคือพระพุทธเจ้าจึงแนะนำพระสงฆ์ว่าจงบริจาคทานด้วยการบริจาคทานของพระพระไม่มีวัตถุแต่ว่าถ้าจะบ้านก็ถาถวายวัตถุเช่นเงินทองของใช้เป็นต้น ก็มาช่วยกันในส่วนสาธารณประโยชน์อันนี้ทำได้ถ้าไม่มีวัตถุก,ก็ให้ทำเป็นทานคือแนะนำว่าคนทุกคนควรจะรักกันควรจะเกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นต้นเอาเรื่องนี้ขอเล่าเรื่องของท่านต่อไปดีกว่านะจ๊ะลูกหลานจะได้ฟังไม่งั้นห้องปู่คอยไขคอเรื่อย เป็นนั้นว่าเทวเทพเจ้าทั้งหลายแล้วนั้นเมื่อทราบว่าเท,ท้าสกะเทวราชเมื่อพระอินทร์กลับไปวิมายนเขาท่านแล้วนะมันดาเทวดาที่เป็นลูกศิษย์ของพระเจ้าเนมิราชได้ทราบว่าพระอินทร์ไปแก้ปัญหาแก่พระเจ้าเนมิราชอาจารย์คนตนกลับมาโทสโู่เทวสถานคําว่าเทวสถานคือที่อยู่ของเทวดา จิงได้พากันเข้าไปเฝ้าพระอินทร์แล้วก็กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าพระเจ้าในมิราชบรมกษัตริย์แฝอาจยของพวกข้าพระบาทคณะข้าพระบาททั้งหลายมั่นใจอยู่ในบางโอกาสของพระองค์จึงทรงได้รับที่ประสมบัติทช้ป่านนี้นี่เดี๋ยนี้อาลุหลาอาจจะไม่เข้าใจนะ ว่าพระเจ้าในมีราชเนี่ยเป็นอาจารย์ของข้าพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายเหล่านั้นมั่นอยู่ในความดีคือมั่นอยู่ในโอวาทคือคําตั้งใจมั่นอยู่ในโอวาทคือเชื่อฟังคําสั่งสอนของพระเจ้าในมีราชพระมกษัตริย์ให้รู้จักการให้ทานรู้จักการรักษาโมโสถคนทุกคนสงเคราะห์สิ่งกันละกันคนทุกคนไม่ทะเลาะวิวาทสิ่งกันละกัน อย่างนี้เขาเรียกว่าคนดีนะคนประเภทยุให้รำทำให้รัวยุทางโน้นแย่ทางนี้คนเขาอยู่ดีๆอย่าใช้ให้เป็นขี้ข่าคนทั้งชาติให้คนที่ทั้งชาติเป็นท่ายคนบางพวกยุอย่างได้แค้งแสะให้เขาอิวไหกันอย่างนี้เป็นคนไม่ดีเมื่อพวกค้าพระพุทธเจ้าอยู่ในอวายของพระองค์จึงได้รับที่ประสมบัติคือเป็นพระทินเป็นเ,นเ,นเนทวดา บรรดาพวกข้าพเจ้าทั้งหลายอยากจะเห็นพระองค์ขอท่านขอเทพเจ้าผู้เป็นพระราชาคือพระอินทร์ไม่โปรดเชิญพระเจ้าในมีราชประหลงกษัตริย์มาที่เทวสถานนี้้วยเถิดพระเจ้าค่าหมายความว่าความดีของพระเจ้าในมีราชนะ่ะบรรดาเทวดาทั้งหลายอยากจะให้พระอินทร์ไปเชิญท่านขึ้นมาบนสวรรค์เช่นดาวเดืองสเทวโลก นี่น้องปู่อ่านตามบาลีก็ขัด,ขดไปหน่อยนะจ๊ะจะไม่อ่านซะเลยก็แหมวันเดียวก็จะหาว่าสร้างมีมารปลอมซะอีกเป็นว่าเท่าหัสนายพระอินทนี่มีชื่อหลายชื่อนะลูกและลูกหลานที่รักเทา่าสาสนายเทวราชก็คือพระอินทนั่นแหละรับคำแล้วจึงมีเทวรบัญชาให้มาตาลีเทะสารถี หมายความว่าคนขับรถของพระอินทร์นะชื่อว่ามาตาลีภาษาบาลีว่ามาเรียกว่ามาตาลีเทพภาษาลถีารถีคือคนขับรถว่าเธอจงเทียมเวทยันดารชรถรถประจำตำแหน่งของพระองค์ไปกรุงมิถิลาเชิญพระราชาคือพระเจ้าในมีราชขึ้นรถทิพแล้วเสด็จมาสถานที่นี้ เห็นแม่ลูกหลานที่รักคนดีนี่เทวันได้ย,ยังเคารพสามารถจะไปเที่ยวเมืองเทวันดาเขายัางได้ไม่ไปเองเขาก็เชิญให้ไปที่น่ารักนั่นจ้ะนล่นขอลูกหลานที่รักทุกคนจงปฏิบัติตนอย่างพระเจ้าในมีราชถึงแม้จะรักษาโ,โสสถไม่ได้ก็รู้จักการให้ทานรู้จักการสงเคราะห์สิ่งกันและกัน เป็นเครื่องผูกใจในความรักสิ่งต่างกันอย่าคมเหงกันอย่าทะเลาะกันอย่าตีกันอย่าประทุษร้ายกันอย่ารักอย่าขโมยอย่ายื้อแย่งทรัพย์สินอย่าคดโกงทรัพย์สินของใครอย่าแย่งความรักของเขาคนรักของเขาอย่าพูดโกหกมัเท็จอย่าพูดคำหยาบพูดวาจาที่อ่อนหวานอย่ายุยาแดงแ่งแสเขาแตกราวกัน ใช้วาจาแต่ถึงที่เป็นประโยชน์อย่างนี้เป็นคนดีอย่างน้อยที่สุดลูกหลานที่รักก็เป็นเทวดาได้อย่างกับเหมือนกับบริวารของพระเจ้าในมีราชและก่อนในก่อนที่จะตายลูกหลานทุกคนจะเป็นที่รักของคนทุกคนหมายความทุกคนที่เห็นลูกหลานปฏิบัติอย่างนี้แล้วจะไม่เป็นที่รังเกียจของใครเลย จะไปที่ไหนก็มีคนประคับประคองอุ้มชูเว้นไว้แต่คนเลวทั้งหลายเท่านั้นที่เขาจะไม่เห็นด้วยแปลว่าคนเลวเลวถึงแม้ว่าเราดีเขาว่าเลวไม่ไหวเหมือนกันถ้าทนความดีของเราไม่ได้เขาก็ต้องรักตัวเขาเลวแต่ว่าเขาต้องการคนดีเรามาคุยกันต่อไปฝ่ายมาตาลีเทพบุตรรับพระราชองค์การของพระอินทร์แล้วก็เทียมเทพรส รถเทวดาขับไปแล้ววันนั้นบังเอิญเป็นวันพระจันทร์วันเพ็ญเป็นวันกลางเดือนพอดีพระเจ้าในมีราชทรงสมาทานโวสทศินแล็ทรงประทับนั่งอยู่ที่พระตำหนักคือที่อยู่ะพระตำหนักนะพระตำหนักเขาบ้านเองแหละ มีหมู่อมัดข้าราชบริพารแวดล้อมคือบรรดาอมัดทั้งหมดก็สลักสมาทานุโสถเหมือนกันคือรักษาศิลนุโสถเมตยนันราชรถได้ปรากฏบนท้องฟ้าพร้อมกับพระจันทร์วันเพ็ญคือรถคองเทวดาบ้านเทวดาที่เีกว,ว่ามาและองค์เทวดานี่ก็มีแสงสว่าง บรรดาระชาชทนนังหลายต่างพากันพิศวงสงสัยมองไปบนท้องฟ้าต่างคนต่างกระโจนใจกันว่านี่นาสจันนะวันนี้พระจันทร์ขึ้นทั้งสองดวงขณะที่โจนใจกันนั้นนั่นเองแล้วก็มองไปดูอย่างพิศวงสงสัยว่าเอ๊ะพระจันทร์นั่นทำไมดวงอีกดวงหนึ่งอยู่เฉย ที่ดวงหนึ่งค่อยๆเคลื่อนไปทีละน้อยๆน้อยแต่เวลานี้ดีไม่ดีก็คิดว่าดาวเทียมออกมาเห็นห่างกันจนชัดเจนในที่สุดเข้ามาใกล้เห็นชัดว่าเอ้ยนั่นไม่ใช่นี่ไม่ใช่พระจันทร์กลายเป็นรถนะรถทิพย์าหายจนก็ส่งเสียงฟ้องกันว่ารถพระเจ้าข่ารถร,าารถวิ่งในอากาศไม่ใช่พระจันทร์ดอกพระเจ้าขา่า แล้วก็พากันพูดกันต่อไปว่าเอ๊เอเอรถคันนี้นี่จะมารับใครกันนะรถลอยบรยากาศวิ่งบยากาศเราไม่เคยเห็นเขาจะมารับใครกันดีไม่ดีเวรวันนี้ไม่ต้องตีตัว๋วในนั่งรถเทวดาก็เล่นบกโก้รถประเภทนี้หายยากมีแต่เรือเหาะรถเหาะไม่เคยเห็นตอนนั้น,อนแอบบมีรถเหาะมาก็ดีใจกัน แล้วมองไปเห็นรถมีม้าเทียมเป็นจำนวนตั้งพันตัวโอ้โหรถนีใหญ่จังน่ากลัวนะเขาคิดกนั้นน่ากลัวจะมารับพระราชาของเราแนะ่เพราะว่าพระองค์เป็นผู้ทรงธรรมเป็นพระราชาที่ทรงธรรมมีความดีจนกทั่งบ้านเมืองเขาเรานี้ไม่มีขโมยโจรคุกตารางไม่ต้องสร้าง เป็นนั้นว่าเจ้าหน้าที่ก็มีไม่มากเพราะว่าไม่ต้องควบคุมอะไรกันมากเป็นเพียงเจ้ามีเจ้าหน้าที่ไว้ส่งข่าวโดยเฉพาะเท่านั้นว่าวันนี้พระราชาประกาศให้รักษามโมสดทุกคนก็รักษามโมสดพระราชาสั่งให้ทุกคนรักษาสิ้นห้าทุกคนก็รักษาสิ้นห้าหุกตารางก็เลยไม่ต้องมีกันเลิกตำรวจทอาหารไม่มีถ้าเราที่จะรบก,กัน <c oughs> ตุลาการพิภากษาก็ไม่มีมีไว้ทำไม <c oughs> มีไว้ก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีใครก็ทำผิกดกฎหมาย <c oughs> ใ้บ้านเมืองที่ไม่คนไม่มีคนทำผิกดกฎหมายบันเป็นบ้านเมืองที่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสุขนี่เขาเลยคิดว่ารถนี้ต้องมารับพระราชาของเรา พระอินก็คงจะเลื่อมใสในพระราชาของเราเพราะว่าเคยเสด็จมาจึงได้ส่งรถทิพมารับเขาคิดว่าเขาก็บอกว่านี่เป็นการสมควรจริงๆนะถ้าพระอินส่งรถมารับพระราชาของเรานี่เป็นการดีจริงๆเราชอบใจความจริงพระราชาของเรานี่ดีมากแม้พระอินยังนับถือเลยนั่นก็คุยกัน คนที่มีอาจารย์ดีสักอย่างมันก็หมดเรื่องตัวเองก็พอดีไปด้วยท่านบอกว่าการอยู่ใกล้คนเช่นใดย่อมเหมือนคนเช่นนั้นแต่ไม่แน่นักนะอย่างเทวทัตอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าดีแต่เทวทัตเลวขึ้นชื่อว่าสันดานคนเลวจะสอนอยังไงมันก็ดีไม่ได้ <c oughs> ถ้าไม่อย่างนั้นนรกมันก็จยะว่างสมหมดเมื่อบรรดามหาชนสนทนากันอยู่ ท่านมาตาลีเทพประมุตก็ขับรถแล่นมาจอดตรงธรณีประตูพระบัญชรพระบัญชรน,นี่แปลว่านาต่างแล้วก็กราบทูลพระเจ้านีนมีรัฐว่าข้าแต่พระราชาผู้ประเสริฐขอพระองค์สเสด็จประทับบนเทพร,รถนี้เถิดไปเจ้าค่ะบรรดาเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงที่เป็นลูกศิษย์ของพระองค์ มีความประสงค์ปรารถนาจะให้รับพระองค์สเสด็จไปบรดาวดึงแลาต่างระลึกถึงคุณของพระองค์ที่ทําให้เขาได้เกิดเป็นเทวดาและเกิดบนสวรรค์เวลานี้ประชุมคอยเฝ้าพร้อมกันอยู่ที่สุธรรมสภาและเทวสรรภาพระเจ้าค่ะสุธรรมสภาหมายความนานสุธรรมสุธรรม,มาเป็นคนสร้างสร้างสันลาไว้ข้างล่าง แต่ว่าไปปรากฏบนสวรรค์คนเล่าต่อไปเดี๋ยวจะไม่เข้าจุดเลยยัวักหนึ่งไมลาเหลืออีกนาทีครึ่งพระเจ้าเนมีลาดได้สดับดังนั้นจึงได้ดํำพึงว่าถ้าเราถ้าเราอ่าขอโทษเรายังไม่เคยเห็นทเทวโลกเลยนีเทวดาเป็นยังไงไม่เคยเห็นเราจะต้องรับคำเชิญเขามาตาลีเทพบุตร ยังมีพระราชดำรัสตัดว่าท่านมาตาลีเทพบุตรข้าพาเจ้ายินดีที่จะไปเทวโลกกับท่านก่อนจะสันเด็จนี้ตรัดประชุมบรรดาข้าเอกการทั้งหมดและมหาชนที่น่าพระลานท่านตัดว่าท่านทั้งหลายบัดนี้เทวดาบนสวรรค์เันดาวดึงที่เป็นเพื่อนของท่านตายไปก่อนแล้วพระสงคงจะเห็นเรา พราะเขาได้รึกถึงบุญคุณของเราที่เราทําให้เขาได้ขึ้นไปเป็นเทวดาบนสวรรค์เะอินทร์ทรงจัดรถมารับเราเราจะไปแล้วก็จะไปไม่นานนักท่านนั้นหลายจุย่าได้ประมาทอุตสาหทำบุญรักษาศีลให้ทานเถิดเรือทรงประทานโอวาทแล้วก็เสด็จประทับบนเวทยันตาราจรถวันนี้ก็ขึ้นรถพอดี รถยังไม่ได้ถอยเวลามันก็หมดไปวันก่อนพอเข้ามาถึงเรือสีเข้ามาถึงประตูว,วังก็หมดเวลาวันนี้พอท่านขึ้นรถเวลาเทวทิวดาเวลาก็หมดฉะนั้นสําหรับวันนี้ก็ของดไว้แต่เพียงเหล่านี้ก็ต้องขอลาลูกหลานที่รักและบรรดาญาติโยมผทธบริษัทที่รับฟัง ขอทุกท่านจงประสบใ่ความสุขสวัสิิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลจะมีความปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี